เรื่องราวของคนมีวิชาอาคม ที่เป็นวิชาที่เรียกกันว่าไสย์ดำนั้น ที่เก่งๆและเป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดี ก็เห็นจะเป็นหมอเขมร แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่า หมอผีกะเหรี่ยงนั้นก็เก่งเรื่องไสย์ดำไม่แพ้กัน แต่อีกวิชาที่มีเหมือนกันจนดูน่าแปลกนั่นก็คือวิชาเสือสมิง ที่มักจะมีเรื่องราวของคนที่กลายเป็นเสือสมิงออกมาจากทั้งสองที่อยู่บ่อยๆ อย่างเรื่องที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ เป็นเรื่องของหมอผีกะเหรี่ยง ที่มีความเกี่ยวเนื่องกับพรานหนุ่มในหมู่บ้าน ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหมอผีกะเหรี่ยงนั่นเอง เพราะหลังจากที่แกได้รับพรานหนุ่มมาเป็นศิษย์ และถ่ายทอดวิชาเสือสมิงให้จนหมด แกก็มาถูกลูกศิษย์หนุ่มนั้นฆ่าตายอย่างน่าอเนจอนาถ ด้วยสภาพที่ไม่ต่างกับถูกสัตว์ร้ายกัดฉีกกินเนื้อหนังจนเกือบหมด เพราะกว่าจะมีคนมาพบก็เกือบ3 วัน โดยที่พรานหนุ่มนั้นก็ยังอยู่ในบ้านของหมอผี แต่ก็ได้หนีเข้าป่าไปตอนที่มีชาวบ้านมาพบเข้า และใบหน้าแววตาของพรานหนุ่มกับปากและเสื้อผ้าที่เปื้อนไปด้วยคราบเลือดของหมอผีเฒ่าผู้เป็นอาจารย์ มันเหมือนกับว่าพรานหนุ่มนั้น ไม่ได้มีสติสตางค์เหมือนกับคนทั่วไปอย่างเช่นปกติอีกแล้ว เพราะนั่นมันเป็นแววตาของสัตว์ร้าย และคงจะไม่มีทางที่จะกลับคืนมาได้เหมือนดังเดิม เพราะคนที่จะแก้ไขเรื่องนี้ได้ก็คือหมอผีที่ตายไปแล้วนั่นเอง ไม่มีใครรู้สาเหตุว่าเกิดอะไรขึ้น ทั้งๆที่ต่างก็รู้กันดีว่าพรานหนุ่มนั้นให้ความเคารพนับถือหมอผีเป็นอย่างมาก เรื่องราวที่หมอผีกะเหรี่ยงถูกลูกศิษย์ฆ่าตายเป็นเรื่องที่โจษจันกันไปทั่ว เพราะไม่ได้เกิดจากการฆ่าเหมือนอย่างทั่วๆไปแต่เป็นการกินเนื้อหนังไปด้วย ผู้เฒ่าในหมู่บ้านหลายรายต่างก็รู้กันดีว่าเกิดจากอาคม ที่ตัวหมอผีนั้น ได้ถ่ายทอดให้กับพรานหนุ่มซึ่งเป็นลูกศิษย์และคงจะทำผิดผีผิดครูเข้าเลยได้กลายเป็นเรื่องที่แก้ไม่ได้ แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต้องมีคนหาทางแก้ไขในเรื่องนี้ นั่นก็คือให้ตามล่าพรานหนุ่มแล้วก็ฆ่าทิ้งเสีย เพราะไม่มีทางที่จะแก้ไขได้อีกแล้ว ถ้าผู้ที่ถ่ายทอด วิชาให้กับพรานหนุ่มนั้นได้ตายไปแล้ว แล้วก็มีอีกเรื่องที่ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านเตือนก็คือพรานหนุ่มจะกลายเป็นเสือเพราะจะคิดว่าตัวเองนั้นเป็นเสือ หรือไม่ก็ตอนที่อยากจะกินเหยื่อแต่ก็จะมีในบางครั้งที่จะเห็นว่ายังอยู่ในร่างของคน ก็ให้ระวังตัวกันให้ดีเพราะนั่นก็คือ คนที่มีจิตใจเป็นเสือร้ายไปแล้ว และจ้องจะขย่ำเหยื่อได้ตลอดเวลา ในหมู่บ้านนั้นยังมีพรานอีกสองคน ซึ่งเป็นพรานรุ่นราวคราวเดียวกันกับพ่อของพรานหนุ่ม และเป็นเกอกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆ แต่พ่อของพรานหนุ่มนั้นได้ตายไปเกือบ10 ปีที่แล้ว ขณะที่ทั้งสามนั้นพากันเข้าไปล่าสัตว์ และพลาดท่าถูกเสือดักขย่ำจนตาย เพราะถูกเสือกระโจนเข้าใส่เป็นคนแรก ส่วนพรานทั้งสองนั้นได้ฆ่าเสือและรอดมาได้ ช่วงที่พรานหนุ่มยังเป็นเด็กๆอยู่ เลยได้กลายเป็นเด็กที่กำพร้าพ่อมาตั้งแต่นั้น นี่อาจจะเป็นสาเหตุให้กับพรานหนุ่มได้มาขอเป็นลูกศิษย์กับหมอผีเฒ่า และร่ำเรียนวิชาเสือสมิง แต่ไม่ว่าจะเกิดจากสาเหตุใด พรานทั้งสองก็ต้องออกไปตามล่าเสือสมิงนั่น แม้ว่าจะเป็นลูกของเพื่อนรักก็ตาม เพราะเสือสมิงนั่นคงจะหนีเตลิดเข้าป่าไปไกล หรือไม่ก็อาจจะป้วนเปี้ยนอยู่แถวหมู่บ้าน สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน หรือแม้กระทั่งพรานที่เข้าไปล่าสัตว์ได้ พรานทั้งสองได้ออกเดินหาล่องรอยและสำรวจไปรอบๆหมู่บ้าน ก่อนที่จะพากันมุ่งหน้าเข้าไปที่ป่า เพราะคาดว่าเสือสมิงตัวนั้นจะต้องไปอยู่ในที่ที่มีเหยื่อให้ล่า เหมือนอย่างช่วงที่เป็นพรานหนุ่มอยู่ ยังไงเสียก็ต้องเป็นบริเวณที่เคยเข้าไปล่าสัตว์ ที่ป่าแถบนั้นมีเหยื่อให้กินอยู่มากมาย ซึ่งก็จะเป็นที่ไหนไปไม่ได้ นอกจากโป่ง ที่พวกตนนั้นได้เคยพาเข้าไปดักซุ่มโป่ง เพื่อยิงสัตว์ป่าบริเวณนั้นตั้งแต่เริ่มหัดเป็นพรานใหม่ๆ จนสามารถที่จะแยกออกไปล่าสัตว์ป่าได้เพียงคนเดียว เมื่อพรานทั้งสองเหยียบย่างเข้าไปถึงก็เป็นอย่างที่คิดไว้ ที่พบเข้ากับร่างของซากสัตว์ที่ยังใหม่ๆอยู่ใกล้ๆกับโพง แต่ไม่เห็นว่ามีพรานหนุ่มอยู่แถวนั้น อาจเป็นไปได้ว่าเมื่อกินเหยื่อจนอิ่มก็จะไปหาที่นอนหรือไม่ก็ที่ซ่อนตัว ตามสันดานของสัตว์ป่า แต่เมื่อใดที่หิวก็คงต้องย้อนกลับมากินเหยื่อที่ทิ้งไว้ ตั้งแต่เมื่อคราวที่พ่อของพรานหนุ่มตาย พรานทั้งสองก็ไม่ค่อยจะใช้วิธีสุ่มโปง เพื่อดักยิงสัตว์ป่าบ่อยมากนัก เพราะเกรงว่าจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยเดิมกันขึ้น เมื่อครั้งที่เจอเข้ากับเสือ อาจจะไม่มีโอกาสรอดเหมือนกับครั้งนั้น ช่วงหลังๆก็เลยขึ้นไปมัดห้างอยู่บนต้นไม้แทน ตัวของพรานหนุ่มเองก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องนี้นัก เพราะช่วงหลังๆได้แยกกันเข้าไปล่าสัตว์ เพราะพรานทั้งสองนั้นเริ่มมีอายุที่มากขึ้น และนานๆครั้งถึงจะได้เข้าป่าไปล่าสัตว์สักครั้ง หลังจากมัดห้างจนเสร็จ ก็นั่งมองสำรวจไปทั่วป่า เวลาประมาณสักบ่ายสาม ก็มีร่างของพรานหนุ่มเยื้องย่างเข้ามา ที่เหยื่อซึ่งเป็นซากสัตว์ตัวนั้นที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกลมากนัก ก่อนจะก้มลงกัดกินซากนั้นอย่างหิวกระหาย ท่ามกลางสายตาของพรานรุ่นพ่อทั้งสอง ที่ไม่ได้รีบเร่งจะฆ่าพรานหนุ่มนัก แต่ไหนแต่ไรก็เอ็นดูมาตั้งแต่เด็ก เพราะเป็นลูกชายของเพื่อนรัก พรานทั้งสองนั้นนั่งมองพรานหนุ่มกินซากสัตว์จนอิ่มหนำแล้วก็เดินจากไป โดยที่พรานทั้งสองยังทำใจไม่ได้ แต่ก่อนที่จะลับตาไป พรานหนุ่มก็ได้หันมามองพรานทั้งสองที่อยู่บนนั่งห้าง เหมือนกับรู้มาก่อนว่าพรานทั้งสองนั้นอยู่บนนั้น ทำให้พรานทั้งสองนั้นแปลกใจมาก หลังจากที่พรานหนุ่มนั้นเดินจากไปแล้ว จนถึงช่วงประมาณสัก5 ทุ่มกว่าๆก็ได้ยินเสียงฝีเท้าย่ำเข้ามาใกล้ๆกับใต้ห้าง ที่พรานทั้งสองนั้นระวังตัวอยู่ตลอดเวลา ว่าพรานหนุ่มต้องกลับมาหาพวกตนแน่ แล้วเสียงฝีเท้านั่นก็แหวกความมืดมาหยุดอยู่ใต้ห้างจริงๆ ดวงตาแดงฉานสะท้อนกับแสงจันทร์ ส่ออาการดุร้ายไม่ต่างกับสัตว์ป่า ฉับพลันนั้นร่างของชายหนุ่มก็ปีนป่ายขึ้นมาบนต้นไม้อย่างรวดเร็ว หมายจะขึ้นมาขย่ำพรานทั้งสองบนนั่งห้าง แต่ว่าก็ยังช้ากว่าลูกกระสุนปืนที่เตรียมพร้อมจะยิงได้ทันทีอยู่แล้วของพรานทั้งสอง ปัง กระสุนปืนพุ่งเข้ากลางยอดอกของพรานหนุ่ม จนกระเด็นตกไปที่พื้นด้วยแรงประทะ แต่กระสุนกลับไม่ระคายผิวแม้แต่น้อย จนร่างของพรานหนุ่มรีบลุกขึ้นแล้วรีบปีนขึ้นมาอีกครั้ง แต่ก็ถูกลูกกระสุนปืนตกลงไปอีก และกระสุนปืนก็ไม่ระคายผิวเหมือนเช่นเดิม แล้วก็ไม่ได้สร้างความตกตะลึงพึงเพลิดอะไรให้กับพรานทั้งสองแม้แต่น้อย แต่กลับสร้างความโมโหให้กับพรานหนุ่มมาก รีบลุกพรวดพราดปีนขึ้นมาบนต้นไม้อีกครั้ง แต่ว่าครั้งนี้พรานทั้งสองปล่อยให้ปีนขึ้นมาจนถึงตัว ก่อนที่จะแทงสวนไปโดยมีดหมอที่ยาวเกือบฟุต เข้ากลางยอดอกที่โผล่ขึ้นมาพรานหนุ่มสะดุ้งเฮือกร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด ร่างหงายหลังพึงตกลงไปที่พื้นที่สูงเกือบ10 เมตร นอนดิ้นร้องครวญครางด้วยพิษของคมมีด ก่อนที่ร่างจะกลายเป็นเสือลายพาดก่อนเพราะได้โกรธสุดขีด แต่ก็ไม่สามารถที่จะขึ้นมาทำอะไรพรานทั้งสองได้ หนำซ้ำยังถูกยิงเข้าไปที่เบ้าตาอย่างจัง จนกระสุนพุ่งทะลุออกท้ายทอยล้มทั้งยืน คมมีดหมอได้ล้างอาคมของชายหนุ่มไปแล้วก่อนหน้า แต่ร่างก็ยังคงเป็นเสือสมิงอยู่ได้ ก่อนที่จะนอนคว่ำจมกองเลือดอยู่ใต้ห้าง ร่างกลับมาเป็นคนอีกครั้ง หลังจากขาดใจตายไปแล้ว เรื่องผิดผีผิดครูอีท่าไหนของพรานหนุ่มถึงได้ฆ่าอาจารย์ซึ่งเป็นหมอผีจนตายได้ ก็เลยเป็นความลับที่ใครก็ไม่ได้รู้ตั้งแต่นั้นมา